ความบางตายได้จริงไกลได้พูดแต่คุยว่าวสวยคุยทั้งโทรมาทวงละหุยน้อไม่กินก็เป็นไม่หักได้บ่ได้ห่างนี่ก็พอประสบการณ์จะคงมาพอพี่เลยน้องก็เลยนิยม
นิยมนิยมพี่แสนนิยม
และคุณอยากลองจับจับเป็นผู้สร้างสมไม่หักในสาวสักลมไม่
เล่นเสียง
รักเธอเลยแก้วตาเรื่องนี้รักที่ผ่านมามันเป็นปัญหาใดๆเลย
ปัญหาบ่มีบ่มีปัญหา
เออเราโอ้วังตาไม่ห้างดาวไม่ได้ เอียอีลีเดอร์สมหักดานายเปก็เป็นที่พี่ต้องการพ่ออันนี้จ้อง จ้อง จ้องจ้อง บอกว่ารักบอกตามมาน้องบอกทำต้องสารมันต้องหักในจังก็ทอได้นอนอยากร่วมชีวิต
โยกโยกกันไปครับผมในช่วงนี้ทุกคนพร้อมแล้วเตรียมตัว ยอดเอ้ยอยู่ในเพียงจันทร์ ยอดพบกันตกกันตะวันโชว์ความรักของเราและเป็นสีชมพู รักเราและเป็นสีชมพู เชิญชูและอยู่ได้ไม่นาน รักก็รังรักพังตะวันลงโชเอ้ยเวรกรรมมาละทำพี่ตรอมตะละละละ สวรรค์ลงมาถล่มจมดิน เพียงเจอละไอ้หนุ่มผมยาวน้องสาวก็ลืมเพิ่งมาเป็น รักเราจะไม่ทวินละไม่หลงลงลิ้นจะศิลปินผมยาวเอาเจ็บใจเจ็บใจเสียจริงๆไปทอดทิ้งแล้วจะตัวเปล่าเปล่า ปวดใจปวดใจเหลือจะกล่าวอกพี่ล้าวจะบุกมะพร้าวตกเย็น ยาว วันนี้รับปริญญาแล้วนะ
ใช่แล้ว
ใจ นี่ก็บอกว่าพี่ไม่เอาไหน
อันนี้ก็บอกแล้วว่าพี่ไม่เอาไหน ชื่นใจแล้วก็อยากได้เจอ
รักยังเคยร้องเพลงอะไรต้องฟังบัดนี้ก็เมื่อว่าพี่ไม่ได้
อันนี้ก็เหมือนแล้วว่าพี่ไม่ได้
ไม่อยากฟังแล้วไม่อยากได้ยิน Let's go เธอและพี่หนุ่มผมยาวน้องสาวก็ลืม รักเราจะไม่สวินไม่ลงลงลิ้นจะศิลปินผมยาวว่าเจ็บใจเจ็บใจเกินไม่พอ ยังโชว์ก็ต้องรอเสียงเพลง บาดใจบาดใจเหลือที เจออย่างนี้หุ่นยังพี่ต้องรอ
ดาวทำหน้าที่ร้องเดือนสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับช่วงนี้นะฮะเราขออนุญาตเรียกค่าถ่ายกันก่อนอะไรนะ เดือนยังไม่ขึ้นอีกแล้วโอ้โหนี่รอกันแรมวันแล้วนะครับเดือนยังไม่ขึ้นอีกแล้วเนี่ย เดือนยังไม่ขึ้นด้วยนะย่ำไปรอเดือน เดือนอยู่ทางด้านไหนครับเรายังรอเดือนอยู่นะฮะ เดือนบอกว่าขออีกสักเพลงขออีกสักเพลงอ่ะต่อกันไปต่อกันไปอีก
มีอะไรก็ดีเสียดายไม่ดีที่มีเมียแล้ว ใจยังไงต้องแซวถึงมีเมียแล้วเอาอย่าเอาอย่า อย่าเตือนขอโทษสิคำไม่ไม่ยำคุณภรรยา ใจและไม่ใช่ลูกกันและมีสิทธิ์กับวันมันธรรมดาของที่ถึงเป็นเกย์แม่มีตัวแต่มีไม่ราคาเพราะใครไม่เอาหรอกถ้าเลิกเมียบอกมาจะพาไปวัดตัวลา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 
อ่ะเริ่มดึกอีกนิดนึงเดือนขึ้นหรือยัง เดือนคว่ำอ้าวเดือนคว่ำนี่หกขเมกันหมดเลยเนี่ยหกสิบคนเนี่ยอย่าให้เดือนคว่ำเลยเดี๋ยวฟ้าจะมืดกันใหญ่นะฮะ เดือนขึ้นหรือยังเดือนขึ้นหรือยังฮะอ่าเราล้อมเดือนกันไว้ขออนุญาตอ่าไม่มีแบงค์ย่อยอ๋อมีมีแบงค์สองพันด้วย
อ๋อทั้งห้าเวทีสองพันแบ่งกัน
ไป ไปค้นกระเป๋าไหนมาวะเนี่ยแบงค์สองพันเนี่ยนะอ้าวอ๋อเดือนขึ้นมาแล้วแน่เราก็หลอกให้เราตายใจรู้สึกว่าเออเดี๋ยวน้องๆรำเป็นตัวแทนแล้วกันเนาะอ่าอ๋อเขาคุยกันข้างล่างเราไม่เกี่ยวตอนนี้เราไม่เกี่ยวนะเราอยู่ข้างนอกนะ
เออ เขาเพราะว่าเรายุ่งป่ะ
ทด ไม่ทดกองเชียร์ไว้ในใจก่อนตอนนี้นะฮะ
อ๋อทดไว้เก็บไว้
ทดเก็บไว้ในใจก่อนนะเรายังไม่เกี่ยวแล้วอ่าทั้งหมดกี่คนหกสิบ
ถึงไหมเลย
ไม่รู้ก็ประมาณเนี้ยอ่าเขามาแวะซื้ออะไรวะ
เอ้ยเขากำลังนับจำนวนอ้าวแล้วทั้งเนี่ย
อ่า
เออหกสิบสาม
อ่า สำหรับตอนนี้น้องๆรำท่านใดที่ไปเข้าห้องน้ำชูมือบอกไว้เลยนะฮะเขากำลังนับยอดอยู่ช่วงนี้อ่ะเจ็ดสิบแปดเจ็ดสิบเก้าอ๋อเราด้วยเหรอเนี่ยเรานี่เหมือนทีมไหนก็จะไม่มีเลยก็สิโอเคได้ได้ได้อ่ะเจ็ดสิบเก้าเจ็ดสิบเก้าคนกับแปดสิบคนว่าอย่างนั้น
ครับผม
นะครับอ่านะเจ็ดเจ็ดสิบแปด
เก้าไหม
เก้าเก้าป้าเล็กไง
อ๋อครับ
อ่าเดี๋ยวเป็นน้องๆเป็นตัวแทนมารับก็ได้อ๋อผมก็ได้ผมผมรับไปหมดฮะไม่เกี่ยวอ้าวน้องๆน้องๆเอ่อตัวแทนคณะละคนก็ได้ครับคณะละคนเดี๋ยวมาหารกัน
ครับ
อ่ะคณะคณะละคนนะครับมามารับพอดีเขามีแบงค์ใหญ่นะฮะน้องๆไปหารคนละห้าสิบคนละห้าสิบทั้งหมดเลยเป็นตัวแทนอ่ะน้องๆคณะละคนนะคณะละคนมารับไปแล้วกันนะครับอ่ะโอเคนะครับคณะละคนนะคณะละคนมาคุยกันไว้แล้วกันว่าจะแบ่งกันยังไงนะครับคนละห้าสิบคนละห้าสิบนะ ใช่ฮะ
โอ้
เดือนขึ้นจนจะสว่างอยู่แล้ว
แม่เฮ้ย
อ่าโอเค อ่าคนละห้าสิบนะยังไงก็ อ๋อมีป้าเล็กด้วยอ่า <laughs> ป้าเล็กน่าจะเป็นส่วนร้อยที่เหลือใช่ไหม ครบแปดสิบพอดี อ่าโอเคเดี๋ยวให้น้องๆไปแบ่งกันนะครับ เอาเอาแล้วเขาเลิกกันเลยเหรอ
เฮ้ยยัง
แล้วเอ้าเจ็ดสิบเก้าข้างบนอีกสิบสี่เนี่ยได้รับไหมเนี่ย
เอ่อป้าเล็ก เดี๋ยวข้างบนอ่ะ
<laughs> อ่ะโอเคขอบคุณด้วยครับขอบคุณด้วยแล้วกันนะครับสำหรับดาวล้อมเดือนรอบพิเศษเมื่อสักครู่นี้นะครับอ่ะยังไงเดี๋ยวมาร่วมสนุกกันต่อจะมาร่วมสนุกกันต่อแล้วกันนะครับ รู้สึกว่าลูกตาลหนองกระทุ่มนี่กำลัง
ได้ที่เลย
ได้ที่เลยทีเดียวนะครับนะคุณลูกตาลนะยังไงเดี๋ยวมาร่วมสนุกกันแล้วกันนะครับอ่ะช่วงนี้
ครับผม
เดี๋ยวขอตัดภาพมาย้อนยุคแล้วกันนะครับนะต่อเนื่องกันไปแล้วกันนะสำหรับแนวของลูกทุ่งย้อนยุคกันนะครับสบายๆกันติดค้างไว้นานแล้วกับสาวแหล่บ้านนา
ครับผม ครับผม
นะครับที่ขอกันไว้เดี๋ยวจัดให้นะเดี๋ยวจัดให้ในรอบนี้แล้วกันนะสาวแหล่บ้านนาแล้วก็ต่อเนื่องในจังหวะรำวง
ครับ
นะครับนะต่อเนื่องกันไปสำหรับบทเพลงที่แนะนำกันมาด้วยนะครับขอบคุณทีมรางวัลอีกสักครั้งแล้วกันสำหรับทีมงานของท่านเจ้าภาพนะครับในรอบพิเศษดาวล้อมเดือนเมื่อสักครู่นี้ด้วยนะฮะอ่ะจัดให้แล้วกันนะครับตามคำขอสาวแหล่บ้านนาในรอบนี้กันนะครับ
ครับผม เอาเรียนเชิญเรียนเชิญครับพ่อแม่พี่น้อง
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่บ้านนา เจ้าสวยเด่น ดังพระจันทร์วันเพ็ญ พร้อมเปล่งสี อายขอฝากหักน้องฝากไมตรีโปรดสงสารปราณี และเห็นใจ อายนี้จากบ้านนา มาหาน้องหวังประคองความ ให้สดใส ยันแต่น้องคนดีบ่เห็นใจ หรือตีว่าอายยากจนคงบ่มี อายสิหาเงินทองไปขอแต่ง ขนมแพงอายพร้อมจะไปขอขอให้น้องคนดีตั้งตารอโปรดจงรอวันนั้นวันวิวาห์ ต้องลงไปใช่ไหมเนี่ย เอาแล้ว สุดที่รักของผม
โอ้โหเจ๊ก๊อฟ สุดยอดครับ
ได้มาพบคนงามชื่อสาวแหล่โอ้โหสาวแหล่บ้านนา ตาหวานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี